สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอังคารที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2565 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
วันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2565 เวลา 6:15 น.ตามเวลาท้องถิ่นของนครแฟรงก์เฟิร์ต ซึ่งช้ากว่าเวลาที่กรุงเทพมหานคร 5 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 920 เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ ถึงนครแฟรงก์เฟิร์ต สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี นายณัฐวัฒน์ กฤษณามระ เอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน นายสุวพงศ์สิริสอน กงสุลใหญ่ณนครแฟรงก์เฟิร์ต นาวาอากาศเอกอนุรักษ์ โรมนารักษ์ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ และรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน พันเอกสุรชาติ วรสุด ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก และปฏิบัติหน้าที่รองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน นาวาเอกปริทัศน์ชาตสิงห์ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ และปฏิบัติหน้าที่รองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน และข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครแฟรงก์เฟิร์ตเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถบัสพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานนครแฟรงก์เฟิร์ตไปเมืองชตุตการ์ดเมืองหลวงของรัฐบาเดินเวิร์ทเทมแบกเป็นรัฐทางตอนใต้ของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีติดกับสมาพันธรัฐสวิสเป็นเมืองเก่าแก่ที่ได้รับการสถาปนาเป็นเมืองหลวงอย่างเป็นทางการในช่วงต้นศตวรรษที่ 13 ปัจจุบันชตุตการ์ดเป็นเมืองศูนย์กลางทางเศรษฐกิจเป็นที่ตั้งของบริษัทรถยนต์ที่มีชื่อเสียงแต่ยังคงรักษาสภาพแวดล้อมที่สวยงามตามธรรมชาติไว้ได้อย่างสมบูรณ์ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากเมืองชตุตการ์ดสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงติดตามสถานการณ์น้ำและพระราชทานถุงยังชีพแก่ราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากน้ำล้นตลิ่งในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้เวลา 9:41 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังทรงติดตามสถานการณ์น้ำณวัดสามเรือนตำบลโพเอนอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายวิรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเฝ้ากราบทูลสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ได้รับผลกระทบจากน้ำล้นตลิ่ง จากนั้นพระราชทานถุงยังชีพพระราชทานจำนวน500 ชุดและพระราชทานอาหารสัตว์เลี้ยงประกอบด้วยอาหารสุนัข600 กิโลกรัมและอาหารแมว188 ชุดแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในอำเภอท่าเรือสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและตัวแทนราษฎรที่ได้รับผลกระทบ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับอิทธิพลจากพายุโซนร้อนมู่หลานและพายุโซนร้อนหมาอ้อนซึ่งเกิดฝนตกชุกในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีน้ำไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสักปริมาณมากทำให้เขื่อนเจ้าพระยาและเขื่อนพระราม 6ต้องรับน้ำเพิ่มขึ้นและมีความจำเป็นต้องระบายน้ำส่งผลให้น้ำล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำใน 9 อำเภอ 95 ตำบล 528 หมู่บ้าน รวม 21,319 ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบ 8,426 ไร่ ทั้งนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีมีพระปณิธานในการส่งเสริมสุขภาพอนามัยที่ดีแก่ราษฎรควบคู่กับการดูแลรักษาสุขภาพสัตว์อย่างครบวงจร ในการนี้ทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและยาป้องกันเห็บหมัดแก่สุนัขและแมวรวมจำนวน 8 ตัวร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่โปรดให้ออกหน่วยดูแลรักษาสุขภาพสัตว์เลี้ยงของราษฎรและสัตว์จรจัดในพื้นที่อันจะเป็นการช่วยป้องกันโรคส่งเสริมและฟื้นฟูสุขอนามัยตลอดจนควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัดไม่ให้แพร่ระบาดมาสู่คน จากนั้นทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานซึ่งโปรดให้โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ร่วมกับโรงพยาบาลท่าเรือและโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาไปออกหน่วยบริการตรวจรักษาโรคทั่วไปให้คำแนะนำในการป้องกันโรคและดูแลสุขภาพประชาชนโดยผู้เข้ารับบริการส่วนใหญ่มีอาการเวียนศีรษะและปวดเมื่อยกล้ามเนื้อจากการทำงานหนักและขนย้ายสิ่งของเนื่องจากน้ำท่วม ปัจจุบันสถานการณ์น้ำในจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีความจำเป็นต้องปรับเพิ่มปริมาณน้ำระบายท้ายเขื่อนเจ้าพระยาและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ซึ่งปริมาณน้ำระบายที่ปรับเพิ่มขึ้นทุกๆ100ลูกบาศก์เมตรจะทำให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้น 20 ถึง 25 เซนติเมตรประกอบกับหากมีปริมาณน้ำเหนือเพิ่มขึ้นอาจส่งผลกระทบต่อพื้นที่ชุมชน โดยทางจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ประกาศแจ้งเตือนประชาชนริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำน้อยให้ระวังป้องกันน้ำล้นตลิ่งเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดและงดปลูกข้าวนาปีต่อเนื่องเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายพร้อมให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆทั้งติดตั้งเครื่องสูบน้ำเสริมคันดินและจัดหากระสอบทรายเพื่อให้ประชาชนดำเนินชีวิตได้อย่างปกติโดยเร็ว สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 เป็นวันสุดท้าย วันนี้เวลา 11:36 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปยังหอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐม ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 เป็นวันสุดท้าย ซึ่งวันนี้พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิต โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสาขาวิทยาศาสตร์ สาขานิติศาสตร์ สาขานิเทศศาสตร์ สาขาบัญชี และสาขาพยาบาลศาสตร์ เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมจำนวน 1,406 คน มหาวิทยาลัยสวนดุสิตเป็นมหาวิทยาลัยที่มีจุดเน้นในการกำหนดทิศทาง และแนวทางในการดำเนินงานของมหาวิทยาลัย ให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ โดยมุ่งหวังที่จะสอดผสานกับแนวทางชีวิตวิถีใหม่ ด้วยการพัฒนาหลักสูตรที่ท้าทายเพื่อความยั่งยืน หลักสูตรแบบบูรณาการ หลักสูตรที่โดดเด่น หลักสูตรแบบยืดหยุ่น และหลักสูตรที่ตอบสนองผู้เรียนเป็นสำคัญ การประสานแบบกลมกลืนกับแนวทางชีวิตวิถีใหม่ มุ่งเน้นการผสมผสานระหว่างการเรียนรู้ทั้งในชั้นเรียนและนอกชั้นเรียน กับการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ การเรียนรู้ในพื้นที่ การเรียนรู้จากการปฏิบัติงานจริง การเรียนรู้บนฐานแห่งเทคโนโลยี การส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อพัฒนาคุณภาพคนทุกช่วงวัย หลักสูตรประกาศนียบัตรเพื่อยกระดับทักษะ เพิ่มทักษะ และส่งเสริมทักษะใหม่ รวมทั้งการเชื่อมโยงกับผู้ที่เกี่ยวข้องในการสนับสนุนงาน หรือกิจกรรมของมหาวิทยาลัย ศิษย์เก่า ผู้ปกครอง นักศึกษาต่างชาติ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และชุมชน สำหรับพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 13 กันยายน 2565 รวม 13 วัน มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น 48,580 คน
สมกับเป็นผู้มีวัฒนธรรมและศีลธรรม
องคมนตรีและคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ วันนี้ที่โรงเรียนอนุบาลชุมชนบางบ่ออำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีร่วมประชุมรับทราบสถานการณ์และติดตามความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเนื่องจากเกิดฝนตกหนักติดต่อกันเมื่อวันที่ 9 ถึง 10 กันยายน 2565 ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่ 3 อำเภอ คืออำเภอบางเสาธงอำเภอบางพลีและอำเภอบางบ่อประชาชนได้รับความเดือดร้อนบ้านเรือนและทรัพย์สินได้รับความเสียหายจำนวนมาก โดยมีนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ต่อจากนั้นองคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานจำนวน 998 ชุด ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีและคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอบางบ่อเป็นตัวแทนรับมอบเพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยต่อไป ทั้งนี้ในส่วนของอำเภอบางบ่อมีพื้นที่ได้รับผลกระทบรวม 8 ตำบล 72 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับความเดือดร้อน 10,168 ครัวเรือน จากนั้นองคมนตรีและคณะลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลบางบ่อจำนวน 2 คนที่ประสบปัญหาน้ำท่วมรอบบริเวณบ้านเป็นผู้ป่วยติดเตียงและมีปัญหาด้านสุขภาพไม่สามารถเดินได้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ จากสถานการณ์อุทกภัยครั้งนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ทำการช่วยเหลือติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ลุ่มต่ำและนำกระสอบทรายแจกจ่ายให้กับประชาชนตามจุดต่างๆตลอดจนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนได้ให้ความช่วยเหลือเครื่องมืออุปกรณ์ยานพาหนะเครื่องอุปโภคบริโภคและจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยด้วย มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญเงินสงเคราะห์พระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ วันนี้ที่บ้านเลขที่ 199 หมู่ 3 ตำบลนาบัว อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบเงินสงเคราะห์พระราชทานให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ โดยมีนายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธีมอบเงินสงเคราะห์พระราชทานให้แก่นายชัยยะยังมีเจ้าของบ้านเลขที่ดังกล่าวซึ่งเมื่อวันที่ 3 กันยายน 2565 เวลาประมาณ 13 นาฬิกาเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านได้รับความเสียหายทั้งหลังไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต ในโอกาสนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์อาทิเหล่ากาชาดสำนักงานพัฒนาจังหวัดสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้มอบเงินและสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ครอบครัวผู้ประสบภัยด้วย จังหวัดจันทบุรีจัดพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2564 และ 2565 วันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2564 และ 2565 และมอบพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้ผู้แทนหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 21 หมู่บ้านซึ่งเป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2564 จำนวน 10 หมู่บ้านและหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินปี 2565 จำนวน 11 หมู่บ้าน สำหรับเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินจะนำไปใช้ประโยชน์ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่เป็นการสนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการสร้างความเข้มแข็งให้แก่หมู่บ้านและชุมชนและสนับสนุนกิจกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและแก้ไขปัญหาสังคมอื่นๆ จิตอาสาพระราชทานในหน่วยงานสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการทำความดีเพื่อส่วนรวม เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2565 ที่วัดพระบาทน้ำพุ ตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี จิตอาสาพระราชทานให้ในหน่วยงานสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีจำนวน 50 คน นำโดยนายมงคลชัยสมอุดร รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ไปศึกษาเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ วิถีธรรมชาติ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทั้งนี้ร่วมกันทำความสะอาดคอกโคนมใจฟ้าฟาร์มเป็นการสร้างความสามัคคีร่วมมือร่วมใจบำเพ็ญสาธารณประโยชน์สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการทำความดีเพื่อส่วนรวม จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ